คุณราศีเมถุนครับวันนี้ผมจับได้ไพ่ใบนี้ครับไพ่ The Sun ครับไพ่ The Sun ขึ้นมาหมายความยังไงนะครับก็หมายความว่าช่วงเวลานี้นะครับเป็นช่วงเวลาเฮงของคุณเลยนะครับไม่ว่าจะถามเรื่องหน้าที่การงานก็ต้องบอกนะครับคุณเป็นคนเก่งมีความรู้มีความสามารถจะหยิบจับอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะครับหน้าที่การงานเหมือนโรยด้วยกลีบกุหลาบเลยนะครับถามถึงเรื่องเงินเงินทองก็ต้องบอกนะครับเงินเงินทองทองช่วงนี้ดีมากๆเลยนะครับไหลมาเทมาลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยแต่ถ้าถามถึงเรื่องความรักก็ต้องบอกนะครับความรักมันไม่ค่อยสดใสยังไงก็ไม่รู้นะครับทั้งคนมีคู่แล้วก็คนแบบยังไม่แต่งงานแต่อยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับก็ต้องบอกนะครับความรักที่ดูเหมือนจะสดใสจะจูงมือกันเข้าประตูวิวาห์เนี่ยมันอาจจะมีเรื่องพลิกล็อกก็ได้นะครับแล้วถามว่าเรื่องพลิกล็อกมาจากไหนนะครับก็ต้องพูดแบบนี้นะครับพูดแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับหมาฆ่าไปแดกครับหมายความว่ายังไงนะครับหมายความว่าจะมีมือที่สามนะครับย่องเข้ามาเงียบๆนะครับมาตีท้ายครัวคุณนะครับคุณไม่รู้ตัวเลยนะครับพอรู้ตัวอีกทีก็เสียอกเสียใจเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ว่าชีวิตคุณจะเป็นไงในวันนี้นะครับขอให้คุณรวยๆเฮงๆปังๆครับ